สวัสดีค่ะหมออ้อค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้นะเป็นเรื่องราวดวง การงานการเงินความรักประจำเดือนมิถุนายน 2564 ของชาวราศีกันย์ค่ะสำหรับชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนั่นเองนะคะ หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็ดูได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นดวงโดยรวมประจำเดือนก็ขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะหมออ้อจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่10ใบให้กับคุณนะคะ ชาวราศีกันย์นะเดือนนี้ว่าเรื่องการงานการเงินความรักประจำเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะได้ไพ่อะไรค่ะ จะมีโชคลาภดีๆ เกิดขึ้นกับคุณไหมคะในเดือนนี้ ขอไพ่10ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8เอาละค่ะก็ครบแล้วนะคะทั้ง 10 ใบชาวราศีกันย์เรามาดูกันเลยนะคะไพ่ใบแรกของคุณเดือนนี้ตัวตนคุณจะได้ไพ่อะไร ว้าว The Emperor ใบแรกสวยงามค่ะ Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Eight of Wands Five of Cups Seven of Wands 7ไม้เท้านั่นเองนะคะ The Wheel of Fortune Six of Pentacles 6เหรียญ Eight of Cups 8ถ้วยนะคะ Nine of Cups 9ถ้วย และไพ่ใบสรุปค่ะ Four of Wands 4ไม้เท้านั่นเองนะคะ เอาละค่ะเรามาดูตัวตนใบแรกของคุณเลยชาวราศีกันย์ค่ะ คุณได้ไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยเป็นตัวแทนของไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ เป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่เป็นสภาวะอารมณ์ของคนเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่ และสภาวะของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีความ มานะพยายามเป็นคนที่มีความ เข้มแข็งเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณหรือตัวตนคุณเองนั้นเป็นคนที่มั่นใจมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆ ตัวมีความเข้มแข็งมีความสตรองในตัว ตนของคุณนั่นเองนะคะในเดือนนี้นะคะชาวราศีกันนะคะเป็นไพ่ที่ออกมาได้สวยงามมากๆตัวตนของคุณนะแต่ถ้าเป็นในด้านของอารมณ์ก็อาจจะติดเรื่องราวของความใจร้อนไปหน่อยนะคะมีความมุทะลุดุดันนะตามธาตุตามราศีของชาวราศีเมษนั่นเองแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะนะ ให้ตั้งสติเอาไว้และทุกอย่างจะดีเองนะคะเอาละค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลย การงานในเดือนนี้นะคะสิ่งที่คุณมองสิ่งที่คุณค่าสิ่งที่คุณอยากจะทำนั้นนะคะถือว่าคุณอาจจะ พลาดในสิ่งที่คุณจะทำลงไปแต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะนะสำหรับบุคคลทั่วไปเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานออฟฟิศลูกจ้างทั่วไปนะคะไม่ต้องห่วงเลยสิ่งที่คุณคาดการณ์ว่าคุณจะทำอะไรลงไปนั้นมันได้พลาดไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วงค่ะยังมีงานใหม่ๆรอคุณอยู่ยังมีการประสบความสำเร็จใหม่ๆในเรื่องของงานรอคุณอยู่นะมันเป็นเรื่องของอนาคตต่อไปการงานของคุณจะรุ่งโรจน์และโชติช่วงมากๆเดือนนี้คุณจะมีการติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งในตำแหน่งของงานของคุณก็แล้วแต่บางคนบางท่านนะคะที่เป็นพนักงานออฟฟิศลูกจ้างนะ อาจจะมีการได้โปรโมทตำแหน่งก็ได้ถึงคราวถึงวาระของคุณแล้วก็ได้บางคนบางท่านนะคะชาวราศีกันนะในเรื่องของการงานบางคนมองว่า ช่วงนี้เด่นค่ะในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องของบ้านของรถที่ดินการค้าขายการทำกำไรจากที่ดินและนายหน้าการค้าขายอสังหาริมทรัพย์หรือการปล่อยเช่าคอนโดอพาร์ตเมนต์ถือว่าไปได้สวยทีเดียวค่ะในช่วงเดือนนี้ของชาวราศีกันนะคะจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่นะคะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของคุณช่วงนี้ไปได้ดีทีเดียวจะเป็นเรื่องราวของความโชคลาภความโชคดีใหม่ๆมีการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติได้ด้วยอาจจะมีการค้าขายทำกำไรกับต่างชาติจากการค้าขายอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินคอนโดอพาร์ตเมนต์ให้เช่าสวยงามทีเดียวค่ะในเดือนนี้ในเรื่องการงานนะคะ มาดูในเรื่องของด้านการเงินค่ะด้านการเงินนะมองว่านะคะการเงินก็จะได้รับการอุปถัมภ์จากคนในครอบครัวก็ได้นะคะแต่บางคนบางท่านนะ ผิดหวังพลาดหวังเนาะจากการใช้จ่ายเงินโดยฟุ่มเฟือยเกินไปค่ะนะเอายังไงก็ถือว่านะคุณมีคน support คุณมีคนดูแลแต่คุณก็ต้องประหยัดการใช้เงินของคุณด้วยนะคะบางคนบางท่าน คาดว่าจะได้รับโบนัสประมาณนี้แต่ไม่ได้ดั่งใจก็ไม่เป็นไรค่ะก็ยังคงงานก็ยังคงทำเงินให้คุณอยู่ไม่มีปัญหาในสถานะของด้านการเงินของคุณชาวราศีกันนะคะคุณยังคงมีความมั่นคงปึกแผ่นในด้านการเงินถึงว่าจะไม่ค่อยคล่องและถึงว่าเดือนนี้จะไม่ได้โชคได้ลาภในด้านตัวเลขหวยรวยเบอร์เหมือนอย่างราศีอื่นๆที่ผ่านมาแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณยังคงมีอาชีพคุณยังคงมีไอเดียในการทำงานยังใช้ความสามารถตัวเองในการทำมาหากินและบางคนบางท่านได้รับการ support ได้รับกำลังใจจากคู่ครองของคุณนะคะจะเป็นเรื่องของต่างชาติต่างแดนก็ได้หรือคู่ครองที่เป็นผู้ใหญ่ให้การ support สนับสนุนนะก็ไม่ต้องพลาดเสียใจลงไปนะคะกับสิ่งที่คุณคาดหวังนะยังไงก็สู้ๆต่อไปค่ะในเรื่องของเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่นะยังคงมั่นคงหนักแน่นธุรกิจที่พลาดไปแล้วเสียหายไปแล้วจบไปแล้วการเงินที่กะว่าจะได้ในเรื่องของธุรกิจในการลงทุนพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะมาเริ่มต้นกันใหม่ในเดือนนี้ถือว่าอยู่ได้แน่นอนไม่เสียหายค่ะเดือนนี้นะคะสำหรับการเงินของคุณชาวราศีกันย์ค่ะ เอาละค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันเลยค่ะความรักคนโสดนะจ๊ะคนโสดนะก็ถือว่าคนโสดนะก็มีคนขยันมาขายขนมจีบเช่นกันนะคะแต่มองดูว่าชาวโสดในเดือนนี้ชาวราศีกันย์ ก็มีตัวเลือกค่ะแต่คงไม่เผลอใจไปให้ใครคุณยังคงใช้วิจารณญาณในการเลือกคนคนนั้นของคุณนะคะคุณต้องการได้คนที่คุณชอบคุณต้องการ เป๊ะค่ะคุณเป็นคนเป๊ะคุณมองในเรื่องโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่านะคะช่วงนี้ชาวราศีกันย์คุณ มองว่าการทำงาน จะเห็นผลมากกว่าการที่จะไปโฟกัสเรื่องของความรักนะคะชาวโสดนะราศีกันย์มีคนมาขายขนมจีบมีการพูดคุยมีตัวเลือกเกิดขึ้นก็จริงแต่คุณยังไม่ commitment ใดๆกับใครดังนั้นยังไม่ละสถานภาพโสดของคุณในเดือนนี้จ้าชาวราศีกันย์เอาละค่ะมาดูในเรื่องราวของคนมีความรักความสัมพันธ์มีแฟนแล้วนะคะก็มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงการประคับประคองค่ะคือการใช้ชีวิตร่วมกันไปโดย อยู่ได้โดยที่ไม่มีความราบเรียบโดยที่ไม่หวือหวาอะไรบางคนบางท่านอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆผิดอกผิดใจนะคะเล็กๆน้อยๆการจับผิดกันเกิดขึ้นนะก็ถือว่าตรงนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ในความสัมพันธ์ค่ะบางคนบางท่านรักษาสถานภาพความรักต้องต่อสู้กันไปเพื่อรักษาสถานะ ภาพทางสังคมด้วยหน้าตาทางสังคมด้วยนะคะชาวราศีกันย์นะพยายามคีปลุคของตัวเองมากๆในเรื่องราวความสัมพันธ์ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ ถือซะว่าเนาะตรงนี้ช่วงนี้ขอให้ผ่านไปได้ก่อนนะคะบางช่วงอาจจะมีหนักๆบ้างในความรู้สึกอารมณ์ของแฟนของคุณอาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้างเราก็ต้องเข้าใจและปรับความเข้าใจกันได้ไม่ถึงขั้นต้องเลิกลาอย่าร้างแตกหักนะอาจจะไม่หวือหวาไม่หวานเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วมาแต่อย่างไรก็เถอะ ก็ยังอยู่ในความสำคัญค่ะยังไม่หนีหาย จากกันไปไหนนะคะชาวราศีกันนะคนที่มีแฟนมีครอบครัวมีคู่ครองคนรักแล้วมาดูในเรื่องของคนที่มีสถานภาพไม่ชัดเจนค่ะคนที่มีสถานภาพไม่ชัดเจนนะคะมองว่านะคุณก็คงยังแฮปปี้มีความสุขกับสถานภาพความรักที่ไม่ชัดเจนของคุณคุณไม่ต้องการสถานะ commitment ใดๆคุณอาจจะมีความอยากจะออกไปเล็กๆเจ้าชู้เล็กๆอยากจะออกไป ซุกซนเล็กน้อย คุณยังต้องการชิลกับสถานภาพนี้อยู่ยังไม่ต้องการ commitment ค่ะมองว่าอย่างนั้นเนาะอยู่ไปคุยไปคบไปมีความสุขก็คบหากันไปลันลาเนาะมีการออกไปเที่ยวออกไปดื่มออกไปพบหา พูดคุยพบปะกันไปกินข้าวไปทานข้าวไปดินเนอร์พากันไป ชิลกันไปนะคะ ยังไม่ต้องการการ commitment ใดๆนะเรื่องราวซะจากว่าเนื่องจากอดีตของคุณคุณเคยมีความรักที่ไม่สมหวังมาก่อน คุณบางคนนางบางท่านในความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณที่มีสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยคนรู้ความรู้สึกของชาวราศีกันย์บางท่าน ท่านเคยพบความรู้สึก ท่านเคยมีแฟนที่ทำให้ฉันเสียความรู้สึกหรือท่านกำลังย้อนรำลึกนึกถึงความรู้สึกนั้นอยู่ ท่านยังลืมคนรักเก่าของคุณไม่ได้ถึงจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้น ท่านก็ยังมองว่า ขอทำตัวชิลอย่างนี้ไปก่อน ถูกใจก็คบกันไป มีความสุขก็คบกันไป ไม่ต้องการสถานะที่ commitment ใด ๆ นั่นเองนะคะสำหรับชาวผู้ที่มีความรักความสัมพันธ์ซับซ้อนซ่อนเงื่อนไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะเอาละค่ะ มาดูไพ่ใบสรุปนะคะ เป็น Four of Wands สี่ไม้เท้านั่นเองค่ะ เรื่องราวของคุณชาวราศีกันย์เดือนนี้ไพ่ใบสรุปบอกว่านะคะ การงานสิ่งที่คุณคิดไว้ สิ่งที่คุณประสงค์ไว้ สิ่งที่คุณคิดไว้ในหัวของคุณนั้น วางแผนไว้แล้ว ไปในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จค่ะนะ คุณคิดหวังอ่านการงานสิ่งใดอยู่มองว่าจะสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีนะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมีไอเดีย สิ่งที่คุณวางแผนไว้ มันจะเป็นไปได้ด้วยดี แม้กระทั่งมิตรเพื่อนร่วมงาน หรือใครๆก็แล้วแต่ที่อยู่ในเป็นบริวารของคุณรายรอบนะคะ ช่วงนี้ให้ความ สำคัญกับคุณให้ไอเดีย ให้แนวคิด มีเพื่อนร่วมคิด มีเพื่อนร่วมงาน และแม้กระทั่งมีเพื่อนคู่คิดที่ดีๆนะคะ ที่เป็นเพื่อน คุณมีมิตรไมตรีที่ดีให้กับคุณทำให้คุณมีความสุขนะ อาจจะมีการสังสรรค์กับเพื่อนพบปะกับเพื่อนแล้วทำให้คุณมีความสุขเขาเพื่อนทุกคนให้กำลังใจคุณค่ะ แม้ว่ากระทั่งคุณจะทำงานหรือคิดในเรื่องของอ่านการงานหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่นะ มีมิตรให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำและให้ความร่วมมือและให้กำลังใจและอีกอย่างหนึ่งเป็นมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดีๆค่ะเป็นกัลยาณมิตรนะคะ ช่วยคุณในการตัดสินใจให้คุณประสบความสำเร็จกับชีวิต เอาละค่ะชาวราศีกันย์ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเดือนนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์ก็จะประมาณนี้ค่ะในเดือนมิถุนายนในเรื่องการงานการเงินความรัก ชาวราศีกันย์ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์เป็นเคมีตรงกันกับหมอนะคะ สำหรับดวงก็เป็น general reading ค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นใครของใครคนใดคนหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมแล้ว ก็ขอให้รับชมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินรับชมด้วยวิจารณญาณนะคะ ก็ตรงไหนตรงก็หยิบจับกลับมาใช้ค่ะ ตรงไหนไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปได้เลยสำหรับผู้ที่เข้ามาชมก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันนะคะ เป็นเคมีตรงกันและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบกดข้ามได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อๆไป ขอบคุณค่ะชาวราศีกันย์ สวัสดีค่ะ